โซลยานแผ่กวงบารมีเลิกงามยามดีลานยอมกันมา น้อมทุบเทียนเครื่องไหวมาลา
สวัสดีครับ ผู้รักแผ่นดินเกิดทำการปศุสัตว์เลี้ยงโคทุกท่าน เป็นอันทราบอยู่ดีแล้วว่า ราคาวัวในท้องตลาดตอนนี้ตกต่ำ ตกต่ำอย่างไร อาทิเช่น เฉลี่ยแล้ววัวราคาหน้าเขียง เนื้อกิโลกรัมละ สองร้อยหกสิบ บาท แต่การซื้อตัวเป็นตกแล้วเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ถึงอย่างนั้นเกษตรกรก็ยังขายวัวไม่ออก เนื่องจากอัตราการซื้อในประเทศลดน้อยลง และวัวมีจำนวนมากขึ้น ประกอบด้วยการนำเข้าวัวจากต่างประเทศ ซึ่งมีราคาเนื้อตัวเป็นถูกกว่าราคาตามท้องตลาดบ้านเรา และเกษตรกรผู้ซื้อวัวซากเข้าไปขุน ก็ต้องรับภาระค่าอาหารที่สูงขึ้น และเกษตรกรก็ไม่ซื้อวัวเข้าเนื่องจากราคาวัวที่ตกต่ำ แต่ถ้าเราจะซื้อวัวเรามาดูซิว่าวัวพันธุ์ไหนต่อไปจะเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นจำนวนมาก
ครับ เรามาดูกันเลยว่าสายพันธุ์ไหนมั่งที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ อ่า ซึ่งซึ่งมีใบสั่งแล้วจากทางลาว กัมพูชา และเวียดนามนะครับ เพื่อจะส่งประเทศจีนนะครับ อ่า พันธุ์แรกก็ได้แก่พันธุ์ชาโลเล่นะครับ พันธุ์ที่สองก็ได้แก่พันธุ์บีฟมาสเตอร์ พันธุ์ที่สามก็ได้แก่พันธุ์แบงกัสและแองกัสนะครับ พันธุ์ที่สี่ก็คือวากิวนะครับ และในสี่สายพันธุ์นี้เป็นเลือดผสมก็ได้นะครับ ที่ตลาดต้องการณขณะนี้และมีใบสั่งแล้วจากทางลาว เวียดนามและกัมพูชานะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะตัดสินใจว่าจะนำวัวชนิดไหนเข้ามาเก็บมาเลี้ยงไว้เพื่อเก็งกำไรรอราคานะครับ ที่จะวันข้างหน้าจะขายง่ายมีกำไรนะครับ ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในตัวเลือกนะครับ ของเกษตรกรที่คิดจะเลี้ยงวัวณขณะนี้นะครับ ว่าสมควรจะเอาวัวประเภทไหนเข้ามาเลี้ยงนะครับ